Xeno Goku คือใคร ทำไมมีพลังโกงที่สุดในจักรวาล วันนี้ช่อง Arcade Corner จะพาคุณไปรู้จักกับโกคูในอีกเวอร์ชันหนึ่งจากไทม์ไลน์ของภาค จี ที ที่บอกเลยว่าสเกลพลังและความโหดของพี่แกไม่ธรรมดาครับ Xeno Goku คือโกคูจากไทม์ไลน์ของภาค จี ที แต่เรื่องราวของเขาไม่ได้จบแค่นั้น เพราะในจักรวาลของเกมการ์ด Super Dragon Ball Heroes เขาถูกเลือกให้เป็นผู้พิทักษ์กาลเวลาหรือ Time Patroller หน้าที่ของเขาไม่ใช่แค่การปกป้องจักรวาลนะครับ แต่คือการปกป้องประวัติศาสตร์ทั้งหมดของ Dragon Ball แล้วพลังที่ว่าโกงที่สุดของเขาคืออะไร มันไม่ใช่พลังต่อสู้ แต่มันคืออาวุธครับ Key Sword หรือดาบกุญแจ ดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้มีความสามารถในการลบล้างพลังของศัตรู ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะมีพลังอมตะฟื้นฟูตัวเอง หรือควบคุมความเป็นจริง ดาบเล่มนี้สามารถลบพลังโกงพวกนั้นทิ้งไปได้เลยครับ และร่างสุดยอดของเขาก็คือซูเปอร์ไซย่าสี่ที่อัปเกรดไปอีกขั้นเป็น Limit Breaker ซึ่งพลังระดับนี้เองทำให้เขาทะยานขึ้นไปสู่ระดับพหุจักรวาลที่ซับซ้อนเทียบเท่ากับ Ultra Instinct ของ CC Goku เลยครับ แต่ถ้านับร่างสุดยอดอย่าง Universal Blue ของ CC Goku เข้าไปด้วย ก็อาจจะพูดได้ว่าฝั่ง CC Goku นั้นยังคงเฉือนไปอยู่นิดหน่อยนะครับ Xeno Goku จึงเป็นโกคูสายผู้ควบคุมที่มีอาวุธแก้ทางทุกอย่าง ในขณะที่ CC Goku เป็นสายพลังทำลายล้างที่พัฒนาตัวเองได้ไร้ขีดจำกัด แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าพลังที่ลบได้ทุกอย่างกับพลังที่แข็งแกร่งขึ้นได้เรื่อยๆ แบบไหนมันโกงกว่ากัน